ครับสำหรับศาลเจ้าปู่เจ้าย่าอุดรธานีครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับประจำ จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องพา FC แฟนคลับมา ไหว้ขอพรครับอันนี้แต่ละจุดนะครับ ผู้ใดมาอุดรก็แวะมาได้ครับเด้อ ศาลเจ้าปู่เจ้าย่าครับ เมืองอุดรธานี มีมูลนิธิอยู่นี่ครับ องค์เจ้าปู่เจ้าย่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ให้ร่ำให้รวยครับ เจ้าปู่เจ้าย่าคุ้มครองปกปักรักษาครับพี่น้อง เฮงเฮงรวยรวยสู้ผู้สู้คน ครับ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งทางใน ตำหนัก องค์ปู่ย่าครับ สาธุครับส่วนใหญ่เพิ่นมาเพิ่นกะ จะมาขอพรครับในตำหนักองค์เจ้าปู่เจ้าย่าครับ สาธุเด้อ ครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆครับ ตำหนักองค์เจ้าปู่เจ้าย่า หลายคนที่มาอุดรนะครับก็มา ไหว้ขอพรนะครับ สาธุ โอ้ขนลุกพี่น้อง ขนลุกสู้เลย มีพลังครับ สาธุเด้อปู่ย่าครับ ขอให้อีหลา FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหลาน้อย FC สองเบาดุนคนอุดรเฮงเฮงรวยรวยปังปังเลยครับเด้อ ปู่ย่า องค์เจ้าปู่เจ้าย่าครับ เป็น ที่เคารพสักการะของชาวอุดรธานีครับพี่น้อง แล้วก็ผู้ที่มาอุดรธานีครับก็ต้องมาสักการะ เพิ่นก็จะมีจุดไหว้ให้ครับพี่น้อง จุดไหว้แต่ละจุด เซียมซี่ครับเดี๋ยว ไหว้แล้วเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาเสียงเซียมซี่เบิ่งครับพี่น้อง ครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่สามกับจุดที่สี่ครับพี่น้องเป็นศาลเจ้าพ่อหนองบัวกับ ศาลเจ้าที่ครับ จุดที่สามจุดที่สี่ในการไหว้เนาะ มันก็สิบอกจุดอยู่ครับ ก็จะเป็นของไหว้นะครับ ครับพี่น้องครับอันนี้ก็คือจุดแรกนะครับก็คือ ธูปห้าดอกครับ เป็น จุดที่หนึ่งนะครับเทพพยดาฟ้าดินนะครับ ไปจุดที่สองครับเป็นนาตำหนักองค์เจ้าปู่เจ้าย่าครับ ธูปสามดอกปักกลางแล้วก็ซ้ายขวาอย่างละดอกครับ ไปพาตามไปครับ แล้วก็จุดที่สามครับ จะเป็น ศาลเจ้าพ่อหนองบัวครับ อันนี้เอ่อสองจุดแรก จุดแรกสิเป็นผลไม้ครับจุดที่สองเป็นหัวหมูแล้วก็เป็ดไก่ครับ จุดที่สามกับหัวหมูเป็ดไก่กันครับพี่น้อง ใครมาอุดรก็แวะมาได้ครับเด้อ นี่นะครับตามรอยสองสาวมาเลยครับนี่ครับ เพิ่นอยู่ออฟฟิศเดียวกันเฮ้ยบู้นี่เพิ่น ใส่เสื้อลายคือกันเลยครับ แล้วก็จุดที่ สี่ครับพี่น้องเป็นเจ้าที่ครับ เจ้าที่ก็จะเป็นหัวหมูแล้วก็เป็ดไก่ครับพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้โชคหมานนะครับเด้อ เฮงเฮงรวยรวยสุขผู้สุขคนครับถือหวยรวยเบอร์ เจริญเจริญ ของไหวนี่เอามาไหว้ขอบคุณครับพี่น้อง เมื่อเรามาขอแล้วประสบความสำเร็จแล้วเราก็มาขอบคุณเพิ่น นะครับ ได้ได้ตามสมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วก็มา ถวายเป็นการขอบคุณครับพี่น้อง ตามรอยสองสาวมาเลยเด้อครับเด้อ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ ริม หนองบัวครับ องค์เจ้าปู่เจ้ายาครับประดิษฐานตำหนักเจ้าปู่เจ้าย่าครับ ศาลที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดอุดรธานี เป็นอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวครับที่บ่าวอดุลย์คนอุดรอยากจะแนะนำนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับยูดีเท่าครับพี่น้อง ที่ห้าครับพระสังกัจจาย พระสังกัจจายครับจุดที่ห้า จุดที่หกจะเป็นองค์ช้างง่วนสวยครับ มีทั้งหมดหกจุดครับพี่น้อง อันนี้เป็นการไหว้ขอบคุณครับแต่ถ้ามาไหว้ขอพรธรรมดามันก็ มีบริการธูปเทียนครับมีบริการธูปไปให้ครับ พี่น้องก็มาใส่ได้จุดละห้าดอก ครับพี่น้อง ขอพร เดี๋ยวเรารอครับพี่น้อง ช่วงจะรอกะ เย็นครับพี่น้องครับเข้าไปแล้วคนคนลุกครับ เดี๋ยวเราจะเสียงเซียมซี่เบิ่งนะพี่น้องเนาะว่าปู่ย่าเพิ่นสิ สื่อสารเฮาจังได เป็นการสื่อสาร เสียงเลยหวะอย่าเพิ่งเสียงเซียมซี่เด้อ เฮาตอนเฮาสิกลับเฮาจังเสียงให้เพิ่นรับของไหว้เฮาก่อน เอา ตามรอยสองสาวมาเลยครับผมนำเที่ยวเมืองอุดรครับ อันนี้จากตำหนักมองออกไปนะครับ หน้าตำหนักขององค์เจ้าปู่เจ้าย่านะครับก็จะเห็นเทพยดาฟ้าดิน และก็มีหนองน้ำหนองบัวครับพี่น้อง หนองบัวก็เป็นอีกหนองหนึ่งที่เป็นหนองสวนสาธารณะที่มาวิ่งได้ออกกำลังกายได้ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ความเป็นเมืองอุดรธานีเนาะพี่น้องเนาะ ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่บ่าวอดุลย์คนอุดร Channel สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อนะครับ